ชาดกว่าด้วย ขอพร อรรถกถา กัณหชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับบำเพ็ญพุทธกิจอยู่ณนิโครธาราม พระนครกบิลพัสดุ์ เย็นวันหนึ่งพระองค์เสด็จพุทธดำเนินไปตามบริเวณวิหารนิโครธาราม โดยมีพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่แวดล้อม เมื่อผ่านบริเวณหนึ่ง พระองค์ได้ทรงแย้มพระสรวลหรือยิ้มออกมา พระอานนทเถระพุทธอุปถากเห็นดังนั้นจึงคิดว่า อะไรหนอ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยิ้มแย้ม โดยปกติพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะไม่ทรงยิ้มโดยไม่มีเหตุ แล้วพระอานนทเถระก็ได้ประคองอัญชลี แล้วทูลถามถึงสาเหตุที่ทรงยิ้มนั้น ลำดับนั้นพระศาสดามีพุทธดำรัสตอบว่า ดูก่อนอานนท์ เรื่องเคยมีมาแล้ว มีฤาษีตนหนึ่งชื่อกัณหะ อยู่ในบริเวณนี้เป็นผู้ได้ฌาน และรื่นรมอยู่ในฌาน ด้วยเดชแห่งศีลของท่าน บันดาลให้ภพของท้าวสักกะเทวราชถึงกับสั่นไหว แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี มีพราหมณ์เศรษฐีประจำพระนครคนหนึ่ง มีทรัพย์สมบัติถึง 80 โกฏ แต่ไม่มีลูกชาย จึงได้สมาทานศีล แล้วขอพรให้ตนได้ลูกชาย ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน นางพรามณีภรรยาของพราหมณ์เศรษฐี ก็ได้ตั้งครรภ์และคลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้ชาย แต่เด็กน้อยนั้นกลับมีผิวดำขลับ หมู่ญาติจึงตั้งชื่อเด็กน้อยว่ากัณหกุมาร 16 ปีผ่านไป กัณหกุมารก็ได้เรียนจบสัพพศิลปวิชาจากเมืองตักกศิลา ถึงแม้กัณหกุมารจะไม่มีผิวขาวผ่องเป็นยองใย แต่ก็มีผิวงามนวลเนียนดุจอัญมณี และมีรูปงามดุจเทพบุตร เมื่อกลับสู่ตระกูล พราหมณ์พ่อแม่ก็ได้สู่ขอหญิงสาวที่ชาติสกุลเสมอกันแต่งให้เป็นภรรยา หลังจากนั้นไม่นาน พราหมณ์อาวุโสทั้งคู่ก็ได้ถึงแก่กาละ กัณหกุมารจึงได้สืบต่อฐานะวงศ์ตระกูลและทรัพย์สมบัติทั้งหมด อยู่มาวันหนึ่ง กัณหพราหมณ์ก็ได้ตรวจตราทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่ตนครอบครองอยู่ ก็พบว่ามีบัญชีแผ่นทองที่จารึกอักษรว่า ญาติคนโน้นคนนี้ได้ลงทุนลงแรงทำให้เกิดทรัพย์ขึ้นมา บางคนก็ลงทุนค้าขาย บางคนก็เลี้ยงสัตว์ บางคนก็ทำไร่ทำสวน เอาทุนที่มีมาต่อทุน จนทำให้ตระกูลของเขาร่ำรวยขนาดนี้ แต่ญาติทั้งหมดที่ถูกจารึกไว้นั้นได้ถึงแก่กรรมไปหมดแล้ว รวมทั้งพ่อแม่ของเขาด้วย กันหาพราหมณ์มองดูทรัพย์สินมากมายมหาศาลด้วยความสังเวชใจว่า คนที่ทำให้เกิดผลประโยชน์งอกเงยทั้งหลาย ต่างก็จากโลกนี้ไปหมดแล้ว จะถือเอาติดตัวไปแม้กหาปณะหนึ่งก็หาได้ไม่ แล้วจะมุมานะกันทำไมมากมาย จริงๆแล้ว ทรัพย์สมบัตินี้ก็มีแต่จะนำภัยมาสู่ตัว มีแต่จะถูกเบียดเบียน ไหนจะเสี่ยงต่อการถูกลักขโมย เสี่ยงต่อการแย่งชิงกันเองระหว่างญาติพี่น้อง ไฟไหม้ ฝนตกน้ำท่วมก็เสี่ยงทั้งนั้น ไหนจะเสี่ยงต่อการถูกริบเข้ารัฐอีก ร่างกายของคนเราก็ไม่ต่างจากทรัพย์สมบัติที่ถูกเบียดเบียนด้วยโรคภัย ต้องคอยดูแล คอยเฝ้าระวัง คอยซ่อมแซมไม่ให้ผุพังไปตามกาลเวลา แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครต้านทานต่อโรค ชรา มรณะได้ คิดได้ดังนั้น กันหาพราหมณ์จึงไปเข้าเฝ้าพระราชา เพื่อถวายบังคมขอลาออกบวช ด้วยความที่ตนเป็นเศรษฐีประจำพระนคร เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระราชาแล้ว กันหาพราหมณ์จึงขนทรัพย์สมบัติทั้งหมดมาจัดสรรให้ภรรยาและบริวาร จากนั้นก็ได้บริจาคทานเป็นเวลา7 วัน แต่ถึงแม้จะบริจาคโดยไร้ข้อจำกัด ทรัพย์ของเขาก็ไม่หมด สุดท้ายพราหมณ์จึงเปิดประตูเรือน อนุญาตให้คนเข้ามาขนได้ตามสบาย ส่วนตัวเองก็ได้เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าหิมพานต์ บวชตนเป็นฤาษี เมื่อมาถึงบริเวณอันน่ารื่นรม ซึ่งพื้นที่นั้นก็คือพื้นที่ปัจจุบันที่พระพุทธเจ้าและเหล่าพุทธสาวกกำลังยืนอยู่ตรงนี้แหละ กันหาดาบสได้อธิษฐานเอาต้นอินทวารุณพฤกษ์เป็นที่อยู่ที่กิน อาศัยอยู่ณโคนต้นไม้ ไม่สร้างบรรณศาลา อยู่โคนต้นไม้บ้าง อยู่ที่กลางแจ้งบ้าง ถ้าจะนอนก็นอนบนพื้นดิน ของขบฉันก็ฉันพืชผักผลไม้ เฉพาะที่ฟันเคี้ยวได้ ไม่ปรุงอาหารด้วยไฟ ไม่ฉันของที่มีดินมีแกลบหุ้ม และฉันเพียงวันละครั้ง พระดาบสเก็บผลไม้สุกเพื่อเป็นอาหาร ด้วยการยืนอยู่กับที่แล้วยื่นมือออกไป เมื่อมือแตะได้ผลไหนไม่ว่าสุกหรือดิบ ท่านก็จะฉันผลนั้น โดยไม่เลือกว่าจะชอบใจหรือไม่ชอบใจ เมื่อผลไม้หมดต้น พระดาบสก็จะฉันยอดอ่อนใบไม้ เมื่อยอดอ่อนใบไม้หมด ก็จะฉันเปลือกไม้ พระดาบสทำตนเสมอด้วยดิน น้ำ ไฟ ลม สมาทานธุดงคคุณเป็นผู้มักน้อยอย่างยิ่ง ด้วยเดชแห่งศีลของพระดาบส ก็ส่งผลให้บรรทุกกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราชได้แสดงอาการร้อนขึ้น ซึ่งเหตุที่จะทำให้อาสนะของท้าวสักกะร้อนขึ้นมาได้มี4ประการคือ 1. ท้าวสักกะจะสิ้นอายุ หมายความว่าท้าวสักกะจะหมดอายุไข คือดำรงตำแหน่งครบวาระ จำเป็นต้องจุติเพื่อไปบังเกิดในภพใหม่ 2. ท้าวสักกะจะสิ้นบุญ หมายความว่ามีเหตุบางประการที่ทำให้ท้าวสักกะต้องพ้นจากตำแหน่ง เช่น การทำความผิดอย่างใหญ่หลวงจนเกิดความมัวหมอง ไม่เหมาะสมกับยศศักดิ์แห่งท้าวสักกะเทวราช 3. มีสัตว์ผู้มีอานุภาพใหญ่อื่นปรารถนาที่นั้น หมายความว่ามีผู้จะแย่งชิงตำแหน่งหรืออาณาเขต เช่น กรณีที่พวกอสูรพากันยกพลมาจากเชิงเขาสิเนรุ เพื่อจะรบแย่งพื้นที่เทพนคร ซึ่งเรื่องนี้ได้กล่าวไว้ในอรรถกถากุลาวกะชาดก 4. ด้วยเดชแห่งศีลของสมณพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์มากและตั้งอยู่ในธรรม เมื่ออาสนะร้อนจนประทับอยู่ไม่ได้ ท้าวสักกะเทวราชจึงทรงรำพึงว่า ใครหนอที่ประสงค์จะให้เราลุกจากที่ เมื่อพระองค์ตรวจดูด้วยทิพยจักษุ ก็ได้เห็นพระฤาษีกันหะกำลังเก็บผลไม้อยู่ จึงทรงดำริว่า พระฤาษีนี้มีตบะกล้า ชนะอินทรีย์แล้วอย่างยิ่ง เราจะไปฟังธรรมกถา ถ้าข้อธรรมดี เราจะถวายพรแก่ท่าน จะทำให้ต้นไม้ออกดอกออกผลตลอดปีไม่มีร่วงโรย แล้วท้าวสักกะเทวราชก็ได้แปลงอัตภาพของตนเป็นชายหนุ่ม เหาะออกจากภพดาวดึงส์ไปแสดงตนประทับยืนอยู่ที่โคนต้นไม้ข้างหลังพระฤาษีขณะที่กำลังเก็บผลไม้ แล้วกล่าวออกมาว่า ท่านผู้มีผิวดำ อาหารของท่านก็ดำ คือไม่มีความประณีตเลิศรส หนำซ้ำยังอยู่ในภูมิประเทศดำ คือไม่มีความรื่นเริงบันเทิงใจ เราไม่ชอบเลย กัณหดาบสได้ฟังคำนั้น จึงหันหน้ากลับมามองชายผู้กำลังยืนตำหนิตนอยู่ แต่เมื่อพิจารณาดูด้วยทิพยจักษุแล้ว ก็รู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหน้านี้คือท้าวสักกะเทวราช เทวราชาแห่งไตรภพ จึงกล่าวตอบว่า คนที่ประกอบด้วยตบะไม่ชื่อว่าเป็นคนดำ เพราะคนที่มีแก่นในคือศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะได้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ เพราะมีบาปอันลอยแล้ว ส่วนบาปกรรมมีอยู่ในคนใด มีสรีระอย่างไรก็ตาม คนนั้นแหละได้ชื่อว่าเป็นคนดำนะ ท้าวสุชัมบดี แล้วกัณหดาบสก็ได้จำแนกประเภทบาปกรรมที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายมีผิวดำ พร้อมทั้งติเตียนบาปทั้งหมด สรรเสริญศีล ทั้งยังแสดงธรรมอื่นแก่ท้าวสักกะ จนท้าวเธอเกิดความโสมนัส มีความเบิกบานในธรรม และได้ตรัสกับพระดาบสว่า ข้าแต่พราหมณ์ ท่านกล่าวดีแล้ว เป็นสุภาษิตอันสมควร ข้าพเจ้าจะให้พรท่านตามแต่ใจท่านปรารถนา กันหาดาบสเมื่อได้ฟังดังนั้นก็คิดว่า ท้าวสักกะนี้ตอนแรกมาเพื่อทดลองว่าถ้าตำหนิผิวพรรณเราตำหนิอาหารเราตำหนิที่อยู่เราแล้วเราจะโกรธไหม พอรู้ว่าเราไม่โกรธจึงมีจิตคิดเลื่อมใสจะให้พร ท้าวเธอคงคิดว่าเราประพฤติพรหมจรรย์มุ่งมั่นฝึกปฏิบัติตนเพื่อหวังจะไปเป็นท้าวผู้ยิ่งใหญ่ในชั้นพรหมเป็นแน่ เอาล่ะ เราจะตัดความเข้าใจผิดของท้าวสักกะซะ แล้วพระดาบสก็กราบทูลว่า ข้าแต่ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่กว่าภูตทั้งปวง ถ้าจะโปรดประทานพรแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาให้ความประพฤติของตน อย่าได้มีความโกรธ อย่าได้มีโทสะ อย่าได้มีความโลภ อย่าได้มีความเสน่หา ขอได้ทรงโปรดประทานพรสี่ประการนี้แก่ข้าพระองค์ ท้าวสักกะถึงกับนิ่งไปในพรที่พระดาบสขอ แต่ก็ตรัสถามออกมาว่า พราหมณ์ ท่านไม่ทราบหรือว่าพรของข้าพเจ้าไม่ได้ทำให้ใครขจัดความรู้สึกรัก โลภ โกรธ หลงออกไปได้ กันหาดาบสกราบทูลตอบว่า ข้าพระองค์ทราบ แต่ที่รับพร เพราะการที่จะกราบทูลว่าขอไม่รับพรของท้าวสักกะนั้นไม่สมควร ลำดับนั้นท้าวสักกะก็ทรงยอมรับแล้วว่า พระฤาษีที่อยู่เบื้องพระพักตร์นี้คือธรรมบัณฑิตโดยแท้ จึงตรัสถามอีกว่า ดูก่อนท่านพราหมณ์ ท่านเห็นอกุศลธรรมอะไรในความโกรธ ในโทสะ ในโลภะ และในเสน่หาหรือ จงบอกแก่ข้าพเจ้า กันหาดาบสกราบทูลตอบว่า ความโกรธเกิดจากความไม่อดทน แรกๆก็เริ่มจากน้อยๆก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มพูนขึ้น ยิ่งโกรธมากก็ยิ่งคับแค้นมาก เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงไม่ชอบใจความโกรธ ชนทั้งหลายเมื่อมีความโกรธแล้วโทสะก็ตามมา วาจาของผู้มีโทสะเป็นวาจาที่หยาบคาย เมื่อได้ฟังแล้วมักจะต่อด้วยการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกัน โทสะเกิดจากความโกรธ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงไม่ชอบใจโทสะ ส่วนความโลภเป็นเหตุให้ไปปล้นขู่เอาสิ่งของของเขา เป็นเหตุให้ทำของปลอม เป็นเหตุให้ทำอุบายหลอกลวงคนอื่น บาปทั้งหลายล้วนเกิดจากโลภะธรรม เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ชอบใจความโลภ กิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งหลายมีอยู่แล้วในใจของปุถุชน ยิ่งถ้าถูกความเสน่หาผูกมัดเข้าอีกด้วยแล้ว มักจะทำให้ร้อนรนกระวนกระวาย ทำให้เดือดร้อนยิ่งนัก เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงไม่ชอบใจเสน่หา ท้าวสักกะเทวราชเมื่อได้ทรงสดับคำตอบของพระดาบสแล้วจึงตรัสว่า ข้าแต่พระดาบสผู้เป็นบัณฑิต ปัญหาเหล่านี้ท่านกล่าวดีเปรียบดังพุทธลีลา ข้าพเจ้ายินดีเหลือเกิน แต่ข้าพเจ้าไม่สามารถให้พรข้อนี้ได้ ขอท่านจงรับพรอย่างอื่น กัณหดาบสกราบทูลว่า ข้าแต่ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่กว่าภูตทั้งปวง ถ้าจะโปรดประทานพรแก่ข้าพระองค์ ขอความเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะเป็นอุปสรรคต่อตบะธรรม อย่าได้เกิดแก่ข้าพระองค์ ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในป่าคนเดียวเลย เมื่อได้ทรงสดับการขอพรจากพระดาบส ท้าวสักกะทรงมีพระดำริว่า พระดาบสเมื่อจะรับพรก็ไม่รับพรที่ก่อให้เกิดความลุ่มหลง ไม่ก่อให้เกิดกิเลส รับแต่พรที่จะทำให้ตบะมีแต่ความเจริญขึ้นเท่านั้น ท้าวเธอจึงยิ่งทรงเลื่อมใสมากยิ่งขึ้น แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะให้พรเพื่อหยุดยั้งความเจ็บไข้ หยุดยั้งความแก่ชราของสรีระสังขารได้ จึงตรัสบอกให้พระดาบสขอพรข้ออื่น กัณหดาบสได้กราบทูลขอพรข้อสุดท้ายว่า ข้าแต่ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่กว่าภูตทั้งปวง ถ้าจะโปรดประทานพรแก่ข้าพระองค์ ขออย่าให้กรรมที่เกิดขึ้นจากกาย วาจา ใจของข้าพระองค์ไปกระทบแก่ใครๆ หรือท้าวสักกะในกาลไหนๆ ขอให้กรรมที่เกิดขึ้น พึงเป็นธรรมชาติอันหลุดพ้นแล้ว คือบริสุทธิ์แล้วจากอกุศลกรรมบททั้ง10ประการ ซึ่งเมื่อกราบทูลขอออกไปแล้ว กัณหดาบสเองก็ทราบดีว่าท้าวสักกะก็ไม่สามารถประทานพรข้อนี้ได้เช่นกัน เพราะท้าวสักกะก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนนิสัยของใครให้เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยกาย วาจา ใจได้ ทุกคนต้องประพฤติปฏิบัติเอง พระดาบสจึงแสดงธรรมกถาอธิบายแก่ท้าวสักกะจนเข้าพระทัยอย่างแจ่มแจ้ง ว่าตนไม่ได้หวังความเป็นใหญ่ในภพภูมิใดๆอีก ตนหวังความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ในที่สุดท้าวสักกะจึงได้ทรงกระทำอย่างที่ตั้งพระทัยไว้ คือทรงบันดาลต้นไม้ที่พระดาบสอาศัยอยู่นั้นให้มีผลดกงามหวานอร่อยตลอดกาลตลอดสมัย แล้วท้าวสักกะก็ได้ประคองอัญชลีขึ้นเหนือพระเศียรนมัสการพระดาบส จากนั้นก็เสด็จกลับดาวดึงส์ถิ่นตน กัณหดาบสดำรงตนอยู่ในฌานจนหมดอายุไข เมื่อถึงแก่กาละแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ที่แห่งนี้เป็นภูมิประเทศที่เราเคยอยู่มาแล้ว ท้าวสักกะในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอนุรุทธะ ส่วนกัณหดาบสคือเราตถาคต